ครับ สวัสดีครับ วันนี้สัตว์เขียวเนาะช่วยทำการบ้านหุ้นนะครับมาตัวแรกเลย PTL เนอะตะกี้แอบเปิดดูไปแล้วนิดนึง PTL มันโดดออกไปนอกขอบ บี บี อ่ะในขณะที่ บี บี มันไม่ได้บีบแบบนี้ถึงแม้ว่ามันจะเหมือนระเบิด Bollinger Band นะ แต่ว่า บี บี มันไม่ได้บีบ ถ้าของเก่ามันบีบมันบีบอย่างนี้ นี่คือของเก่าที่มันบีบมันบีบแค่นี้ ตรงนี้มันมันยังห่างอยู่เลยอ่ะ อย่างเงี้ยมันมีโอกาสจะเปิดโดดแล้วมันจะย้อนทวนลงมานะ อืม ถ้าให้ตินเดาไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ถ้าเกิดเราดูภาพใหญ่ภาพ week เงี้ย มันก็อยู่ติดกับแนวต้านเก่าด้วยอ่ะ แถว สิบหก ตรงเนี้ยมันมีโอกาสที่คนจะมองว่ามันเป็นแนวต้านได้เนาะ ถ้าเกิดพรุ่งนี้อ่ะ สมมุติว่าพรุ่งนี้นะ มันย้อนลงมาเลยหรือเปิดเป็นแดงเลยอย่างเงี้ย ตินว่าถ้าเกิดเป็นสายพวก day trade อ่ะ ก็เพ่นก่อนดีกว่า เพ่นก่อนดีกว่า ใน time frame เล็กก็ไม่ค่อยดีเนาะ เหมือนจะ เหมือนจะเป็นแบบหลุด low ก่อนหน้าเนี่ย หลุด low ก่อนหน้าเล็ก อือฮึ แล้วเดี๋ยวยังไงค่อยว่ากัน แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นคน run trend หรือมีทุนต่ำมาแล้วอ่ะ อาจจะใช้ สิบสี่จุดเจ็ด เป็นแนวพักฐานนะ high ก่อนหน้าไม่ได้อ่ะ มาเป็นตัว take profit ก็ได้ เป็นตัว take profit อีกทีหนึ่งว่ามันยังไง จริงๆวันนี้เซ็ตมันเขียวหนักอ่ะ Impact เยอะ เวลามัน Impact เยอะๆอย่างเงี้ย เราน่าจะเล่นตัวใหญ่มากกว่าตัวเล็กนะ เพราะว่าตัวใหญ่มันเป็นตัวดันเซ็ต ส่วนตัวเล็กเนี่ยเวลาหุ้นพื้นฐานมันเขาเล่นหุ้นพื้นฐานกันอยู่อ่ะ พวกหุ้นซิ่งๆอ่ะ ที่มันเสี่ยงเยอะกว่า คนจะใส่เงินที่หุ้นพื้นฐานมากกว่านะ มากกว่าหุ้นซิ่ง หุ้นซิ่งเนี่ยไปรอเล่นตอนที่หุ้นพื้นฐานมันไม่ค่อยวิ่งอ่ะ มันจะ work กว่านะ มันจะ work กว่า เพราะว่าพวกตัวเล็กยังไงมันจะมีแนวโน้มว่ามันจะเสี่ยงกว่าเนาะ เสี่ยงกว่า อือฮึ ตัวที่สอง STPI เนาะ STPI อือฮึ จริงๆบวกเยอะเนี่ยมันก็น่าจะ น่าจะไม่ค่อยมีปัญหานี่ ถ้าเกิดเราดูอย่างนี้คร่าวๆ พี อี หักขึ้นเนี่ย ถ้าเปิดงบดูก็น่าจะรู้ว่างบมันออกทะเลเละแน่ๆ อือฮึอืม กลับมาเขียวเนาะ ค่อยยังชั่วหน่อย แต่ว่าถ้ายังนับสี่ไตรมาสก่อนหน้า หนึ่ง สอง สาม สี่ มันจะกลายเป็นยังแดงอยู่ แล้วก็เอาตัวที่บวก หนึ่งพันแปดร้อย ออกไปจากสมการด้วย มันก็เลยกลายเป็น พี อี หักขึ้นเนอะ แต่จริงๆมันไม่ได้แย่มากนะ เพราะมันกลับมาเขียวแล้ว แต่ก็ยังไม่ชัวร์เท่าไหร่ เพราะงบมันกระท่อนกระแท่น คืองบไปกลับค่อนข้างเยอะๆเลยนะเนี่ย สองร้อย ลบสองร้อยล้านบ้าง หกร้อยล้านบ้าง หนึ่งพันแปดร้อยล้านบ้าง เจ็ดสิบเอ็ดล้านบ้าง งบค่อนข้างกระท่อนกระแท่นนะ อ่าฮะ ถ้าเป็นแบบเนี้ย ตินมองไว้ก่อนเลย เดาไว้ก่อนเลยอย่างเงี้ย คร่าวๆอย่างเงี้ย วี ไอ จะไม่ชอบแน่นอน อืม ฉะนั้นเราจะตีความว่าคนถือยาวจะช่วย จะช่วยถือมัน มัน มันไม่ค่อยมีเนาะ แบบเนี้ย อื ทีนี้มาดูกราฟ ขยายนิดนึง จริงๆทรงกราฟเนี่ยถ้าเกิดดูหางตาคร่าวๆติว่ามันโอเคนะ ถ้าเกิดไม่ได้ดูอย่างอื่นเลยนะ ไม่ได้ดูงบไม่ได้ดูอะไรมันก็โอเค เพราะ corrective พักตัว พักตัวออกด้านข้าง แล้วก็เป็นจอเบรกจอเบรกแนวต้านนะ แล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี ก็กำลังจะ cross ด้วย อ่าฮะ ของ time frame หกสิบ อืม ของ time frame หกสิบ มี overlap C fail ไป T ไปจ่อ เอ่อ ให้เดานะ เดาก่อนนะ เดาว่าไม่เบรกพรุ่งนี้ เดาว่าน่าจะย่ออีกนิดนึงแล้วอีกมะรืนค่อยเบรก ถ้าถ้าถ้าเซตยังดีอยู่นะ ถ้าเซตยังดีอยู่ แต่พรุ่งนี้ไม่น่าเบรกเลย อ่าฮะ พรุ่งนี้ไม่น่าไม่น่าเบรกเลย เดาเอานะ เดาเอา ถ้าเกิดพรุ่งนี้เบรกเลยมันน่าจะดันแบบดันไปติดเลย อ่าฮะ อ่าฮะ คือตินว่ามีตัวดีกว่านี้ คือสำหรับคนที่ขอตัวนี้ตินเชียร์ให้แบบคล้ายๆเหมือนกับว่าแบบทำการบ้านหุ้นที่มันแบบดีกว่านี้อีกนิดนึงอ่ะ คือตินเชื่อว่าตลาดแบบนี้มันจะมีตัวที่มันเจ๋งกว่านี้นะ เจ๋งกว่านี้อ่าฮะ จริงๆแล้วตินอยากเล่าแบบนี้นะ อยากเล่าแบบนี้ คนเราเวลาตัดสินใจอ่ะ มักจะตัดสินใจจากจากทางเลือกที่เรามี เช่นสมมุติ สมมุตินี่ตัวเรานะ ใน A ใน A เนี่ย ใน A เนี่ยจะเลือกซื้อหุ้นอ่ะ หุ้น หุ้นกอ หรือว่าหุ้นขออ่ะ ถ้าใน A ทำการบ้านน้อยไปอ่ะ ใน A ทำการบ้านน้อยไปอ่ะ ทางเลือกจะ จะน้อย เช่น ถ้าสมมุติว่ามีหุ้นเกรด C หนึ่งตัว เกรด D dog หนึ่งตัว ใน A มีโอกาสจะเลือกหุ้น หุ้นกอ เพราะว่าหุ้นกอดีกว่า หุ้นขอ แต่สำหรับใน B ถ้าใน B ทำการบ้านมากพอ อีกนิดนึง อีกนิดนึง ใน B นะทำการบ้านมากพออีกนิดนึง ใน B มีสามทางเลือก ใน B มีสามทางเลือก มีหุ้นกอ มีหุ้นขอ มีหุ้นคอ ที่หุ้นกอเป็นเกรด C หุ้นขอเป็นเกรด D dog แต่หุ้นคออาจจะเป็นเกรด B ก็ได้นะอ่าฮะ นี่คือตินมองว่านะสำหรับคนที่เชื่อว่าตัวเองไม่เก่งอ่ะในตลาดหุ้นอ่ะอาจจะแพ้คนที่อาจจะคือจะพูดไงดีคนที่เก่งกลางๆอ่ะอาจจะแพ้คนที่คนที่ขยันแล้วก็มีความมุ่งมั่นมานะมากกว่าก็ได้นะ เพราะเขาจะมีโอกาสที่จะเจอหุ้นคอได้ แล้วก็ตัดสินใจที่จะซื้อหุ้นคอมากกว่านะ อันนี้ตินเลยเชียร์สำหรับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่แบบว่ายังเป็นเทรดเดอร์ที่เรียกว่าเทรดเดอร์ผู้ฝึกตนอยู่ คือแบบยังไม่ได้เก่งแบบมากเท่าไหร่ ตินเชียร์ให้มุ่งมั่นมากๆไว้ก่อน เพราะว่ามุ่งมั่นมากๆไว้ก่อนจะสร้างโอกาสและสร้างทางเลือกที่ดีมากกว่าได้ แล้วพอเวลาเราอยู่กับการสร้างโอกาสของเราได้ดี หรือความสามารถในการสร้างโอกาสเราดีเนี่ย เราจะไม่ค่อยกอดโอกาส คือเราจะสามารถรู้ได้ว่าแบบ เออ ตัวประมาณนี้ปล่อยทิ้งได้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มีใหม่ ตัวประมาณนี้ปล่อยทิ้งได้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มีใหม่ อะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราเป็นคนที่ที่สร้างโอกาส ความสามารถในการสร้างโอกาสเราไม่มี เรามักจะกอดโอกาส กอดโอกาสคือเหมือนกับว่าแบบ เออ ได้แค่นี้ก็ ต้องซื้อแล้วเดี๋ยวตกรถเดี๋ยวอะไรอย่างเงี้ยครับอือหือ ฉะนั้นความสามารถในการสร้างโอกาสจะมาจาก จะมาจากความมุ่งมั่นในการทำการบ้านตอนที่ตลาดปิดแล้วนะครับอ่าฮะ ตัวถัดไปก็คือ SPVI SPVI ปึ๊บ อือหือ อ่า เป็นพักตัว สามสี่ แท่งแล้ววันนี้มาเขียวแท่งแรกนะจริงๆจริงๆถ้าเกิดดูหุ้นชั่วโมงนี้อ่ะที่มันลอยไปแล้วมันจะกลายเป็นพวก day trade เนาะหรือว่าพวกเล่นสั้นๆ อย่างนี้ยังอยู่เหนือ high ก่อนหน้า แล้วก็เป็นเขียวแท่งแรกวันนี้สมมุติสมมุติว่าแบบห่อยัดมาก็มีโอกาสมีโอกาสนิดนึง ถ้าเราดูชั่วโมงสุดท้ายว่าชั่วโมงสุดท้ายจะจะจะดึงชั่วโมงสุดท้ายจะดันอ่ะ จะดันชั่วโมงสุดท้าย ขอขอดูพวกเนี่ยเนี่ยอันอันนี้ time frame สามนาทีนะแสดงว่าเพิ่งเพิ่งมาดันตอนเย็น ถ้าเพิ่งมาดันตอนเย็นอย่างนี้จะ เปอร์เซ็นต์ชัวร์จะสูงมากว่าแบบ เออ น่าจะไป น่าจะไปแบบไม่มีปัญหา น่าจะไปแบบไม่มีปัญหา นี่เพิ่งมาดันกันตอน ตอนสักสี่โมงหลังสี่โมงเงี้ยเห็นไหมตึ๊กตึ๊ก ดันแล้วก็ อ่า แค่เฉพาะตรง ITC อย่างเดียวก็ประมาณอ่าแปดละแปดแสนหุ้น แปดแสนหุ้นขณะที่volume ทั้งวันนั้นเจ็ดเจ็ด เจ็ดล้านแสดงว่าแค่เฉพาะตรง ห้า นาทีสุดท้ายอย่างเดียว volume ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ที่ที่ซื้อขายกัน อันเนี้ยติน ติน ไกด์ให้เลยนิดๆว่าอย่างเงี้ยพรุ่งนี้น่าจะรับตังค์ถ้าเป็นสาย day trade นะ แต่แต่ถ้าถ้าสมมุติว่า run มาอะไรอย่างเงี้ยแล้วจะเอาไกลอ่ะก็ก็ก็ยังไม่แน่เท่าไหร่ เพราะว่าเวลาเวลามันชิดขอบ บี บี อย่างเงี้ย มันมีโอกาสจะจะโดดแล้วมันย้อน คือเปิดโดดออกไปนอกขอบแล้วมันย้อนกลับมาแดงได้แบบคล้ายๆแท่งเนี้ยอ่าฮะคือถ้าเกิดเป็น day trade อ่ะพรุ่งนี้แล้วถ้าเกิดมันเปิดโดดสูงยังไงตินจะแบ่งออกอย่างนี้เนาะ อันนี้คือสวยนะ อันนี้คือชอบสำหรับ การดูแบบ day trade ถ้าเกิดตินติน day trade ยังไงยังไงตัวนี้ตินตินซัดแน่ๆ ถ้าเกิดสมมุติว่าตัวนี้อยู่ใน watch list นะ อ่าฮะ คือต้องมีตินแน่นอนอะ ถ้าไม่มีตัวอื่นที่ดีกว่านะ แต่ตัวนี้ก็ถือว่าดี อือฮึ TPIPL อือหือก็เป็นจอเบรกเนาะ อือหือ ส่วนมากตอนนี้มันมีหลายตัวเลยนะ ที่มันเป็นคล้ายๆเหมือนกับว่าออกข้างๆ นานๆ แล้วก็บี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 ระเบิดอย่างเงี้ยอ่าฮะแล้วก็จุดซื้อก็อยู่ใกล้ อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้า ด้วย อือฮึ Time frame เล็กอ๋อไม่ค่อยมีอะไรนะตรงนี้แล้วเพิ่งมาห่อปิด จริงๆ มันห่อน้อยนะ ถ้าพูดตามตรง อือฮึ ต้องดูvolume ทั้งวัน ยี่สิบ ล้าน ยี่สิบ ล้านแต่ห่อแค่ สามแสนหุ้น ไม่ค่อยจัดเท่าไหร่อ่ะอ่าฮะอาจจะไม่ไปพรุ่งนี้ก็ได้ เพราะว่าดูทรงมันเป็น low vol เห็นปะ อ่าฮะ จริงๆ ถ้าเกิดเอาจัดๆเลยมันจะต้องแบบ volume มันต้อง เบรกแล้วมันก็ต้องหนักด้วยอ่ะแต่ไม่แน่นะอาจจะเบรกพรุ่งนี้ก็ได้ อาจจะเบรกพรุ่งนี้ก็ได้เบรกพรุ่งนี้เช้าก็ได้ คือแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าซื้อวันนี้ ถ้าเป็นตีนตีนยังไม่ซื้อ <laughs> ตีนรอซื้อพรุ่งนี้ เพราะว่ามีโอกาสซื้อปุ๊บแล้วมันไปติดติดปุ๊บแล้วมันจะโดนแช่ แล้วถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นสาย day trade ที่เป็นแบบกระสุนวนน่ะกระสุนวนหมายถึงว่าแบบว่าต้องสับเข้าสับออกอ่ะพรุ่งนี้มันจะมีโอกาสเสี่ยงโดนแช่ อ่าฮะแล้วเดี๋ยวมันจะต้องสับออกไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวเข้ามาใหม่อีก อือฮึ อันนี้ถ้าเกิดตินดูแบบ day trade นะ ถ้าถ้ามันเปิดมา volume เอ ที โอ ไม่เยอะอะ ตินจะออกก่อน คือขาย เอ ที โอ ตอนเช้าเลย แล้วก็ไปเล่นตัวอื่น แล้วค่อยดู TPIPL อีกทีหนึ่งอาจจะเป็นตอนบ่าย หรือว่าดูอีกทีตอนถ้าเกิดถ้าเกิดมันซัดก็ก็เดี๋ยวค่อยค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งอือหือ แต่ว่าลูกมันห่อน้อยอือหือ ก็ทรงกราฟอะดีนะทรงกราฟอะดีคือ เป็น บี บี บีบแล้วก็มีโอกาสเป็นระเบิด แต่แค่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่ามันจะระเบิดจริงอ่ะ มันก็ volume มันก็น่าจะเยอะกว่านี้นะอ่าฮะเนี่ย ก็ไม่แน่นะ ก็ไม่แน่ เพราะว่าเซตมันก็ยังดีอยู่ตอนนี้เนาะเซตมันก็ยังดีอยู่ จริงๆ วันนี้เซตมันเขียวอ่ะ มัน Impact หนักอ่ะ ที่แบงก์อ่ะ Impact หนักที่แบงก์มากเลยบอกแล้ว แบงก์ระเบิดอ่าฮะ Transportation มันก็จะมีตัวนำเป็น เอ โอ ที อะเนาะ อือหือแต่มันจะติดแล้วเนี่ย ติดแล้วนิดนึง อันนี้ อันนี้ติดมาดูแถมให้นะ เพราะวันนี้ขนของไม่เยอะเท่าไหร่ อือหือ แต่แบงค์เนี่ยถามว่า fundamental ดีไหมอ่ะตินว่ามันก็ไม่ค่อยดีอ่าฮะไม่ค่อยดีแต่ว่าเซตมันมา เซตมันมา ส่วน Inert Inert เนี่ยเมื่อวานเมื่อวานเมื่อวานซื้อเนี่ย เมื่อวานซื้อก่อนวันหยุดอ่ะมัน Impact แรงนะ Inert อ่ะ แต่วันเนี้ยมันแป้แป้ป้อแป้ไปนิดหน่อยแล้วอ่ะ คือถ้าไม่มีไม่มี PTT เนี่ย ถ้าไม่มี PTT กับ PTTEP ตินว่า Inert ไม่ไม่ค่อยดีเลยนะเนี่ย คือ PTT ดันเหมือนกัน อ่าฮะ กับ EP เนี่ย พี ที พี ที กับ PTTEP เนี่ยสองตัว ที่ช่วยที่ช่วยดัน อือฮึ จี ซี ก็จะไปติดขอบแล้วอ่าฮะ แสดงว่า Impulse ดันขึ้นไม่ค่อยมีแล้วดูวันนี้ถ้าเกิดดูดีๆ มันแดงมันเยอะนะ ใน Inert อย่างเดียวเนี่ย คือที่เขียวเนี่ยจะเป็น จะเป็นน้ำมัน กับอย่างอื่น ส่วนที่แดงจะเป็นไฟฟ้าส่วนใหญ่ อือฮึถ้าแดงมันเป็นไฟฟ้าส่วนใหญ่อย่างเงี้ย เริ่มต้นมาตินจะไม่ใส่โรงไฟฟ้าก่อนเลยนะช่วงนี้ แก๊งไหนก็ได้ที่เป็นแก๊งโรงไฟฟ้าตินไม่ค่อยใส่เนาะอือฮึแล้วก็ดู most active เอ่อ compare average volume ไฟเนี่ยมัน impact เอส ซี บี link อ่าฮะ อ่า แล้วก็ตัวถัดมา ต้องดู ICT เนี่ย ICT เนี่ยน่าสน ICT ยัง Impact น้อยอยู่เลยวันนี้ แล้วก็ sector ระเบิดด้วย จริงๆ ถ้าเกิดสมมุติว่ามั่วๆไปนะ ADVANC INTUCH JAS DTAC พวกนี้ก็น่าจะรับทรัพย์ ถ้าเกิดพรุ่งนี้เซ็ตเขียวอ่ะ ยังไงตินเดาว่า most เอ่อ Impact Sector ICT จะขึ้นมาแบบปื๊ดขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งของของพรุ่งนี้นะ เพราะว่าแบงก์อาจจะจะอยู่ที่ Impact สิบห้า สองวันไม่น่าไม่น่าได้มั้งเดานะเดาเดาเดาอ่าฮะเพราะว่าพรุ่งนี้น่าจะ Impact ไปที่ไปที่ ICT มากกว่า อ๋อเนี่ย JAS JAS ADVANC DTAC อือฮึ True ไม่น่าพลาดเนาะอืม ICT ไม่น่าพลาดเท่าไหร่อือฮะแต่สวยสุดน่าจะ ADVANC กับกับ INTUCH มั้ง เพราะว่า INTUCH ก็เคยดูวันก่อนมันก็จะเจาะ แต่ถ้าเกิดเวลาจะซื้อซื้อซื้อตัวเดียวไปเลยนะครับ เพราะว่ามันหน้าตาเหมือนกัน อือหือ INTUCH มันจะ low vol มากกว่านะ ถ้าเกิดสมมุติว่าเซตสวยงามแล้ว ADVANC break ก่อนนะ ADVANC ก็น่าจะดีกว่า เนี่ย ADVANC มันมัน break ก่อน break หมายถึง break break ตรงนี้เนาะ เบรกหมายถึงมันเบรกด้านล่างมัน break chart pattern มาจากด้านล่าง chart pattern เนี่ยมันมันไม่ได้แปลว่าต้องเกิดที่ขอบหรือว่า break high เท่านั้นนะ เนี่ยมัน break chart pattern มาจากด้านล่างเนี่ย เช้ามาก็เบรกเลยปื๊ดตึ้มอือหือเห็นแล้วเราก็แวบแต่ว่ามัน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 ไม่ Impact หนัก ตาก็เลยไปมองพวกแบงค์ไว้ก่อนอือหือนอกนั้นอันอื่นจะไถนะ food health อะไรพวกนั้นก็ไถไถเออฟินนี่ก็สวยอยู่นะ แต่ฟินนี่มันต้องเล่นต้องเลือกตัวแล้วแหละอือฮะแล้วก็ตัวด้านลบโหตัวนำตัวนำด้านลบก็คืออากิตัวนำด้านลบที่น่าจะมีสีตังเป็นตัวลบนำอือหือคือถ้าเกิดเราเข้าใจ cycle ของอุตสาหกรรมนิดนึงอ่ะพวกอากิเนี่ยที่เป็น commodity ที่เป็นหุ้นหุ้นที่เป็น commodity อ่ะคือกำไรของ commodity มันก็มาจากสินค้าตัวสินค้าภาคเกษตรโดยตรงผนวกกับค่าขนส่ง ถ้าเกิดสมมุติว่าค่าขนส่งถูกแล้วราคาสินค้าดี นั่นก็คือกำไร แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าราคาสินค้ากลางๆ แล้วต้นทุนค่าขนส่งมันสูงขึ้นน่ะกำไรมันก็จะลดกำไรมันก็จะลดปกติแล้วอ่ะ อันนี้ตินไกด์ให้นะ โดยโดยโดยธรรมชาติแล้วอะ รอบของขาขึ้นใหญ่ของของเซตอะถ้าเกิดถูกนำมาด้วย commodity อะมันก็จะเป็นขาขึ้นที่ค่อนข้างใหญ่ แล้วก็ถ้าเกิดสมมุติว่าแก๊งก๊วนที่เป็นพลังงานอะที่เป็นต้นทุนค่าขนส่งอะขึ้นเมื่อไหร่อะ มันจะเป็น เดาว่าน่าจะเป็นจุดจบของของแก๊งอากิเนาะเดานะ เดาเดี๋ยวไม่ใช่ไปฟัน โชะชี้ช้าอ่าฮะ media เป็นแดง ต้องขอดูพวก โมโนนะ ที่มันมาก่อน โมโนวันนี้ก็แดงแต่ว่ามันยังไม่แดงเท่าไหร่นะ ยังแดงแล้วมีดึงนิดๆ นอกนั้นก็ไม่ค่อยมีอะไรนะครับ มีตัวแปลกๆ sector แปลกๆ ก็คือ บี แอล เอ ก็เบรกเหมือนกัน จริงๆ ถ้าเกิดสมมุติว่า list list หน้าจอเราอ่ะ มันค่อนข้างจะดีอ่ะ อ่าฮะ เวลาเราทำการบ้านหุ้นอะไรมันเตะตาตึกตักตึกตักนิดหน่อยเดี๋ยวมันก็พอรู้แล้วว่าเราจะอยู่กับไหน แต่อันนี้เป็นจอเทรดประจำตีนนะนะ แต่ว่าถ้าเกิดสำหรับคนเพื่อนๆที่ดูผ่านโทรศัพท์อะมันมันจะจอเล็ก อ่าฮะ จริงกวาดกวาดดูตรงนี้นิดนึงจะรู้ว่าแก๊งน้ำมันกับแบงก์จะมานะที่เป็น most active value อ่าฮะ ส่วน อันนี้จะเป็น most active volume ของของ Single Stock Future คือตีนก็อยากดูเหมือนกันว่า Single Stock Future sector ไหนมันยังไงอ่าฮะ มันก็จะอยู่ที่อ่า อันนี้มันเป็น วา บี ที เอส แต่ บี ที เอส ดันกลายเป็นไปติดตัวแดง อือฮึ บี ที เอส นี่ไปติดตัวแดง อือฮึ อันนี้ most active open interest ว่า open interest มันไปอยู่ที่ไหนหนักๆ open interest เนี่ยส่วนมากแล้วมันจะเป็นตัวที่เป็นราคาต่ำ ราคาต่ำ ราคาของหุ้นน่ะมันถูก ทำให้มันติดใน most active open interest แต่เยอะอ่าฮะ วันนี้เนาะ BLAND อือหือจริงๆ พวก BLAND สารทิลีอะไรพวกนี้มันจะติดบ่อยนะ เพราะว่าพวกนั้นมันราคาหุ้นถูกนี่เห็นปะ ปึ๊บ ยังไง BLAND ก็จะติด most active open interest อือหือ มันก็มีตัวง่ายๆ ให้เทรดแล้วกำไรแน่ๆนะครับ ส่วนอันนี้ของตีนจะปรับไปปรับมา อันนี้ก็คือแบบ มีเวลาเหลือนะก็เลยดูให้ อันนี้ก็จะดู net buy บ้างแล้วก็ดู net sell บ้าง แต่จริงๆ ถ้าเกิดช่วงนี้ตินจะปรับไปดู net sell แล้ว อ่าฮะ ไม่ดูแล้ว net buy เพราะว่า มันบวกเขียวเยอะจัด ถ้าเกิดมันตลาดมันเขียวเยอะจัดตินจะมาดู net net sell แทน แต่ถ้าเกิดสมมติว่าตลาดแดงเยอะจัดตินจะมาดู net buy ว่า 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 เอ็ม วี ดี อาร์ มัน net buy net sell ยังไงกันแน่ อย่างสมมติวันนี้ net net sell เนอะแต่ว่า net sell หนักๆ ดันไปอยู่ที่ บี บี แอล กับกัฟอะไรพวกนี้ แล้วก็เบม เจมาเทสเอ็มโปอย่างเงี้ยแสดงว่าแบบ เอ้ย มัน มันมีโอกาสว่าราคาขึ้นแล้วก็หลังขายสวนหรือเปล่าอะไรเงี้ย เราก็ดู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 ไปเฉยๆอะไรแค่นี้ครับ อือหือ วันนี้ก็ แถมแถมให้เยอะแล้วเนาะ แถมแถมให้เยอะแหละอ่าฮะ คอนแมทมันเบรกก่อนแล้วเนาะบอกเบรกตั้งแต่ก่อนที่แล้วแล้ว คอนแมทคอนสตั๊ก ที โอ เอ อ่าฮะพวกนี้เนาะ งั้นอ่า เดี๋ยววันหลังถ้าเกิดสมมติว่าเพื่อนขอน้อยเดี๋ยวตินก็จะช่วยดูเพิ่มให้แต่ถ้าวันไหนเยอะแล้วเดี๋ยวตินก็อ่าดูของเพื่อนให้ไว้ก่อนเป็นหลักตรงนี้อ่าฮะแล้วก็เชียร์เหมือนเดิมนะครับเชียร์เหมือนเดิมเชียร์ให้แบบว่าสร้าง สร้างความสามารถในการสร้างโอกาสให้กับตัวเองให้เยอะไว้ก่อนสมมุติว่าได้ตัวที่ดีแล้วพอใจแล้วสมมุติเราเคยพอใจแล้วสามตัว เราลองเปลี่ยนเป็นเราจะพอใจหกตัวต่อไปนี้เราจะพอใจหุ้นหกตัวถ้าเราไม่ได้หกตัวเราก็จะยังไม่หยุดทำการบ้านแล้วพอได้หกตัวปุ๊บเราลองมาลองคัดออกดูว่าเออตัวไหนกันแน่ที่เป็นตัวที่ดีที่สุดอย่าเลือกตัวที่ซิ่งที่สุดกำไรน่าจะเยอะที่สุดนะต้องเลือกจากตัวที่มีความเสี่ยงน้อยที่สุดหรือว่ามีโอกาสเสียน้อยที่สุดหรือโดน stop loss น้อยที่สุดหรือว่า risk to reward ratio มากที่สุดไว้ก่อน อย่างนั้นจะดีกว่าเนาะงั้นวันนี้ก็เท่านี้นะครับสวัสดีครับ